สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูมนตราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะขึ้นบทใหม่บทที่ หก เรื่องแผนภูมิรูปภาพนะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนหยิบหนังสือคณิตศาสตร์ขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะคะ มาเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ แผนภูมิรูปรูปภาพนะคะ หมายถึงอะไรนะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ความหมายกันก่อน แผนภูมิรูปภาพเป็นแผนภูมิที่ใช้แสดงจำนวนสิ่งต่างๆ โดยรูปภาพที่ใช้แทนสิ่งเดียวกัน จะต้องเป็นรูปภาพที่เหมือนกันและมีขนาดเท่ากันนะคะ ขอย้ำนะคะว่าต้องเป็นรูปภาพที่เหมือนกันและมีขนาดเท่ากันนะคะ แผนภูมิรูปภาพประกอบด้วย สาม ส่วน ส่วนที่หนึ่ง ชื่อแผนภูมิ ส่วนที่สอง ตัวแผนภูมิ และตัวที่สามนะคะ ข้อกำหนดในการอ่านแผนภูมิรูปภาพนะคะ ให้นักเรียนดูจากข้อกำหนดว่ารูปภาพหนึ่งรูปภาพนะคะ ใช้แทนจำนวนสิ่งของใดนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ชื่อแผนภูมิรูปภาพนะคะก็คือดาวความดี เด็กชายภาคินสะสมได้ใน ห้า วันนะคะ อันนี้คือเป็นชื่อของแผนภูมินะคะ เรามาดูแผนภูมิที่หนึ่งนะคะ รูปภาพ อ่า โดยแผนภูมิในข้อนี้นะคะ สัญลักษณ์ก็คือรูปภาพดาว รูปภาพเหมือนกัน ขนาดเหมือนกันนะคะ อ่ะ วันจันทร์ วันจันทร์มีรูปภาพดาวสัญลักษณ์ความดีกี่ดวงคะ หนึ่ง สอง อ่ะ มีสองดวงนะคะ ต่อมาค่ะ วันอังคาร วันอังคารมีกี่ดวงคะ มีสองดวงค่ะ และต่อมาค่ะ วันพุธ อ้าว วันพุธ วันพุธมีดวงดาวกี่ดวงคะ นับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีดวงดาว ห้า ดวงค่ะ และวันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดีมีดวงดาวทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม มีสามดวงค่ะ และวันศุกร์นะคะ วันศุกร์มีกี่ดวงนะ มีหก เอ่อ เอ่อ ไม่ใช่ มีหนึ่งดวงค่ะ คำถาม ข้อที่หนึ่งถามว่าวัน สิ่งที่เราต้องตอบไปนะคะ ก็คือชื่อวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส และศุกร์นะคะ คำถามข้อที่หนึ่งถามว่าวัน ช่องว่าง เด็กชายภาคินสะสมดาวความดีได้น้อยที่สุด อ้าว ได้น้อยที่สุดคือวันอะไรคะเด็กๆ วันศุกร์นั่นเองค่ะ จำนวนหนึ่งดวงนะคะ ต่อมาข้อสอง ถามว่าวันจุดจุดเด็กชายภาคินสะสมดาวความดีได้เท่ากัน เท่ากันนะคะ คือมีจำนวนเท่ากัน เอ๊ะ ข้อไหนมีจำนวนเท่ากันนะ อ่า จำนวนเท่ากันก็คือวันจันทร์และวันอังคาร เพราะมีจำนวนสองดวงเท่ากัน ข้อนี้ตอบวันจันทร์และวันอังคารค่ะ ข้อสาม วัน จุดจุดจุด เด็กชายภาคินสะสมดาวความดีได้มากกว่า จุดจุดอยู่สี่ดวง ข้อนี้นะคะเป็นการเปรียบเทียบสองจำนวน อ่า เขาบอกว่าห่างกันสี่ดวงใช่ไหมคะ แสดงว่าจำนวนอะไรน่าลบกัน แล้วคำตอบได้สี่ก็คือห้าลบหนึ่งเท่ากับสี่ใช่ไหมคะ อ่า เรามาดูเฉลยข้อสาม วันพุธมีดาวห้าดวง เด็กชายภาคินสะสมความดีได้มากกว่าวันอะไรเอ่ย วันศุกร์อยู่สี่ดวงก็คือ วันพุธมีดาวห้าดวง วันศุกร์มีดาวหนึ่งดวง ห้าลบหนึ่งเท่ากับสี่นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ในห้าวันนี้เด็กชายภาคินสะสมความดีได้รวม อ่ะ รวมกี่ดวงก็คือเอาจำนวนทั้งหมดมารวมกัน นับดาวเลยค่ะ เด็กๆว่ามันได้กี่ดวง วันเริ่มจากวันจันทร์นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ดวง หรือนักเรียนจะนำตัวเลขทั้งหมดมาบวกกันก็ได้นะคะ อ่ะ เรามาทบทวนนะคะ แผนภูมิ ในหน้านี้นะคะก็คือแผนภูมิเรื่องดาวความดีที่เด็กชายภาคินสะสมได้ใน ห้า วันนะคะ ก็จะประกอบด้วยวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดนะคะก็มีอยู่สองหน้าด้วยกัน หน้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง และหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะคะ อันนี้คือการบ้านที่ครูให้นักเรียนทำนะคะ โดยก่อนที่นักเรียนจะทำนะคะ ให้นักเรียนเขียนจำนวนว่าแผนภูมิแต่ละช่องมีจำนวนเท่าไหร่ลงไปก่อน แล้วจึงมาตอบคำถามข้างล่างนะคะ ถ้านักเรียนไม่เขียนจำนวนลงไปมันจะงงนะคะ งานในชั่วโมงนี้นะคะ มีสองหน้า หน้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง และหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปมาส่งคุณครูด้วยนะคะ เพื่อคุณครูจะได้ตรวจแล้วก็ให้คะแนนกับนักเรียนนะคะ ค่ะในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็เจอกันเพียงแค่นี้แล้วพบกันในชั่วโมงต่อไปค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ